ต้องยกหน้าครับ ไม่พี่
เอาจริงนะครับพี่น้อง
และน้องๆก็ตามมาทันแล้ว
ทำแล้วครับ
ท่านต้องไปตามร่องเลยอ่ะ ง่ายกว่า ขึ้นมาก็ต้องลงอยู่ดี
นะ
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรครับ เอ้ยดับ นี่ก็ อย่าตกใจนะครับ
นี่เป็นการแสดง
ในการแสดงให้พวกเราเห็นกันเล่นๆ สนุกสนาน เข็นไปก่อนเข็นไปก่อน ดีนะเข็นไปก่อนดีนะ เข็นไปก่อนดีไหม นั่นไง น้ำมันเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะบิสมิลลาห์เอา เอาเดี๋ยวหล่นแล้วหล่นแล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ อ๋อขอบคุณมากครับ
เจอที่หม่องกั๊วนะ